นั่ง ถ่ายนั่งปัสสาวะหรือทำกับข้าวอาหารตักทัพพีขึ้นกับพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าก็ว่าไปอย่างเงี้ยเอาลืมไปอีกแล้วลืมใส่ผงชูรสเอาใส่ผงชูรสธัมโมเมนาโถก็ว่าไประลึกไปทำอาหารเสร็จแล้วมาทานข้าวกับมาลูกมาทานข้าวพุทโธเมนาโถเรียกลูกเลยตั้งชื่อให้เขาไปเลยไม่ต้องเรียกชื่อจริงเขา มานี่ไอ้พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้ามากินข้าว มานี่ไอ้ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งมากินข้าวเนี่ย ให้จิตโยมมันคุ้นเคยชื่อนี้ไว้บ่อยๆเพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันคุ้นชื่อของคนมากมายก่ายกองมากตั้งแต่เกิดมาจะรู้ชื่อใครเป็นชื่อใครใช่ไหม เอาแค่ชื่อคนในครอบครัวเรากับวัสดุในครอบครัวเรามันก็ปวดสมองหมดแล้ว นึกออกไหม ทั้งประตูหน้าต่างตู้เย็นเสื้อผ้าเสื้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้กางเกงยี่ห้อนี้มันเยอะในสมองรก และไอ้พวกชื่อพวกนี้นะเป็นชื่อที่รกสมองที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อการที่จะสู่ภพชาติข้างหน้า เป็นแค่ภพชาตินี้ แต่ว่าเราก็มาหล่อเลี้ยงด้วยจิตใหม่ด้วยชื่อใหม่นี่แหละอาตมาไปแถวอีสานเนี่ยไปพูดคนแก่คนเฒ่าเขาเนี่ย คือบางเขาก็จะบอก อะไรโยมบ่มีเวลา บอกบ่มีเวลาโอ้ยบ่เป็นยังโยมมีเวลาเป็นไรถือกระต้าหมากมานี่ถือต้าหมากมาโยมตับหมากเลยนะพุทธังพุทโธเมนาโทอย่างเงี้ย ตำหมากอ่ะ ตำไปครั้งคำว่าธัมโมเมนาโทพระพุทธเจ้าว่าแล้วก็พอเข้าปากสังโฆเมนาโทเข้าไปอย่างเงี้ยยายให้บอกยายเขา ไม่งั้นยายเขาก็จะอ้างไง ยายอายุมากแล้วอย่างเงี้ยก็จะอ้างเพราะฉะนั้นฝึกวิธีการหล่อเลี้ยงจิตค่อยๆหยอดทีละนิดค่อยๆหยอดวันหนึ่งเราหยอดสัก10-20 ครั้ง ก็ยังดีที่เราไม่ได้หยอดมันสำหรับคนใหม่ในที่นี้นะที่ยังไม่ละนะกำลังพูด โยมต้องหมั่นหยอดเข้าไปการหยอดชื่อนี้เนี่ยโยมรู้ไหมว่าชื่อนี้เนี่ยเราหยอดมากเข้าเท่าไหร่หยอดมากเข้าเท่าไหร่ก็คือการฟอกจิตฟอกความคิดโยม ความคิดโยมก็จะมันจะฟุ้งไปโน่นปุ๊บมันก็เอ้าหยอดก่อนเนี่ยก็เข้ามาหยอด การหยอดชื่อแบบนี้ชื่อแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้า แค่พูดเท่านี้ปั๊บเอาแล้วภพภูมิแถวบ้านโยม พวกสัตว์เดรัจฉานแถวบ้านโยม หรือถ้ามีสามีอยู่ใกล้บ้านโยม สามีก็มองไอ้นี่เป็นไงบ้าเปล่าเนี่ยมาพูดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างเงี้ย เริ่มแปลกแล้ว นี่ภรรยาเราเป็นอะไรวะเนี่ยพวกนี้อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าอย่างเงี้ยสามีก็เริ่มแปลกใจ เห็นไหมคนรอบข้าง พวกสัตว์เดรัจฉานต่างๆเขาเคยได้ยินแต่เราบ่นเราว่าเขาก็ได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเห็นไหมภพภูมิที่เรามองไม่เห็นมีเยอะเขาก็ได้บุญกุศล สะเทือนจากเทวภูมิที่เทวดาประจำบ้านตัวเองไม่พอสะเทือนไปถึงพรหมโลก พรหมโลกตกใจ พรหมโลกที่เป็นเผ่าพันธุ์ของญาติโยมเนี่ย พวกเราเกิดมาทุกคนเนี่ยมีเผ่าพันธุ์ตัวเองเป็นถึงพรหมโลก เป็นตระกูลของตัวเองผมรักษาตระกูลเรา เขาไม่เคยได้ยินเราพูดในใจเรื่องของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระเจ้าพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเขาไม่เคยได้ยินพอเขาได้ยินเขาก็โอ้ยอนุโมทนาสาธุ นี่เห็นไหมมันเลยทำให้โยมหลับดี ฝันดี เพราะใจมันดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถของจิตเราใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่โยมนะที่มาอบรมใหม่นี้นะต้องเปลี่ยนใหม่โดยเพี้ยนไปเถอะนั่งอยู่นี่นี่มีใครต่ำกว่า40 ปีบ้างไม่มีเลยสักคนหนึ่ง
อากาศหอม
ไอ้ไม่เกี่ยวอ่อนวก็เลยไม่รู้เลย40แล้วเนี่ยพวกเนี้ย เลยแล้วนะ เห็นไหมแล้วถามว่า ถ้าเราอายุ40 ปีขึ้นนี่ ถามหน่อยจะอยู่อีกกี่ปีล่ะ ใช่ไหม นี่จะอยู่อีกกี่ปี
พรุ่งนี้ก็อาจจะตายก็ได้ค่ะพระอาจารย์
มันบอกไม่ได้ มันบอกไม่ได้ พอมันบอกไม่ได้มันเสียวไหมมันเสียวในหัวใจนะเพราะเราบอกไม่ได้ว่าเราจะตายวันนี้หรือมะรืนนี้ เมื่อเราคิดแบบนี้เสร็จปุ๊บเอาแหละถ้าเราจะตายในวันนี้ ก็ขอให้ใจเราดวงสุดท้ายเนี่ยมันเกาะเกี่ยวพุทโธเวนาโถธัมโมเวนาโถสังโฆเวนาโถไปก็พอ เพราะครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าถ้าจิตมันเกาะเรื่องนี้ไม่ไปสู่อบายภูมิแน่นอน ใช่ไหมเอาไหมล่ะแบบนี้ก็